ค่ะ
ทีนี้มาแลที่จังหวัดสงขลาค่ะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยผู้ที่ได้รับผลกระทบโครงการรถไฟทางคู่นะคะโดยจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยผู้ได้รับผลกระทบโครงการรถไฟทางคู่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งสำรวจพื้นที่เพื่อจัดทำแผนผังแผนที่เป็นระบบนะ
ค่ะ ค่ะ
สร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนค่ะ นายจิรวัฒน์มณีชูรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำด้วยคณะทำงานแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยผู้ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาของรัฐกรณีรถไฟทางคู่ในชุมชนพื้นที่รถไฟและคณะทำงานลงพื้นที่สำรวจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างรถไฟทางคู่จังหวัดสงขลาเส้นทางหาดใหญ่สงขลาและก็เส้นทางหาดใหญ่สะเดาค่ะประชุมติดตามความคืบหน้าจากการประชุมคณะทำงานชุดเล็กเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะเบื้องต้นเนี่ยก็ระบุนะคะว่าชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรถไฟทางคู่ในเขตเมืองสงขลาเครือข่ายชุมชนเมืองรวมทั้งแม่ทั้งเพเนี่ย 1,883 ครัวเรือนโดยมี101ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบทางแปลงส่วนชุมชนเครือข่ายสลัมเซผางมีครัวเรือนในสัญญาเช่าเดิมเนี่ย 1,666 ครัวเรือนและในสัญญาเช่าใหม่ค่ะ711ครัวเรือนขณะที่ชุมชนที่ได้รับสัญญาเช่าใหม่ในปี 2568 มีครัวเรือนในสัญญาเช่าเดิมเนี่ย347ครัวเรือนและก็สัญญาเช่าใหม่319ครัวเรือนค่ะ
พันผือก็ตามนะคะก็ยังพบอุปสรรคในด้านของรูปแบบการก่อสร้างค่ะที่ยังไม่ชัดเจนทำให้การถอยร่นระยะจากแนวทางรถไฟทางชุมทาง ขออภัยค่ะทางชุมชนนะคะแตกต่างกันไปค่ะตั้งแต่5เมตรจนถึงมากกว่า20เมตรยังซึ่งตามมติคณะกรรมการการรถไฟกำหนดให้ทางสัญญาเช่าเดิมและการสัญญาเช่าใหม่ทุกกรณีเนี่ยต้องถอยห่าง20เมตรนะคะเพื่อความปลอดภัยอีกทางยังพบว่าประชาชนบางส่วนเนี่ยยังไม่ได้รับความเข้าใจในข้อมูลและก็มีส่วนรวมในการแก้ไขปัญหาอย่างทั่วถึงโอกาสนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้มีการมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการดำเนินการทำหนังสือแจ้งไปยังนายอำเภอผอช.การรถไฟแห่งประเทศไทยและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะคะให้แร่งจัดทำแผนผังแล้วก็แผนเทโดยผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับให้ดึงภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องร่วมสำรวจพื้นที่และก็จัดเวทีประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ก่อนกำหนดแนวทางการดำเนินงานโครงการต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของการเดินหน้าแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรถไฟทางคู่ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะมาเร่งกันสำรวจในพื้นที่เพื่อที่จะตัดทำแผนผังทำพังแผนที่เป็นระบบสร้างความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ที่สำคัญก็คือการสร้างการรับรู้และก็การเข้าใจในการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะทำให้ง่ายขึ้นค่ะ
ถูกต้องค่ะ